ผมว่ารัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังมองว่าทำไมประเทศนี้เขาทำได้ ไต้หวันครับ ไต้หวันประกาศนะเตรียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำโดยจะขึ้นเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลายท่านอาจจะบอกว่าขึ้นแค่เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง แต่คำถามคือว่านาทีนี้ที่เศรษฐกิจแย่อย่างนี้ในรอบหลายในรอบไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีทำไมมีประเทศที่กล้าขึ้นค่าแรงให้กับแรงงานในระบบของเขา ทั้งๆที่เศรษฐกิจย่ำแย่ที่สุดเพราะถูกโควิด สิบเก้า กระหน่ำมาร่วม เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่มันจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับที่ไต้หวันกันนะครับ คือกระทรวงแรงงานของไต้หวันเนี่ยนะครับเขาประกาศออกมาชัดแล้วนะครับว่าจะมีการใช้นโยบายปรับเปลี่ยนค่าแรง ซึ่งค่าแรงจากเดิมของทางไต้หวันที่เขาใช้กันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะจ่ายกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ถ้าเป็นเงินไทย ก็ค่าแรงจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท อันนี้เอากลมๆนะปัดเศษทิ้ง และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ อันนั้นคือจะเป็นการจ่ายค่าแรงขั้นต่ำแบบรายรายรายเดือน แต่ถ้าเป็นแบบรายชั่วโมง ก็จะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำรายชั่วโมงในไต้หวันเพิ่มขึ้นด้วยนะจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ไต้หวัน ก็ตามประกาศกระทรวงแรงงานของไต้หวันใหม่ ก็จะปรับค่าจ้างรายชั่วโมงเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมง นะครับ แล้วถามว่าโอ้โหนี่ขึ้นทั้งแบบจ้างรายเดือนกับจ้างรายชั่วโมง แล้วการปรับขึ้นตรงนี้มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ ปีใหม่เลยครับ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ โอ้เรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวจีนไต้หวันกันเลยนะครับโอ้เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆนะฮะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ นะครับอ๋อโทษทีฮะอันนี้คือเป็นเรทที่ปรับเมื่อ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ นะฮะทีนี้การปรับขยับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง เพื่อที่กำลังจะหาเหตุผลเนี้ยว่าทำไมรัฐบาลไต้หวันจึงตัดสินใจทำอย่างนี้ เหตุผลเท่าที่ดูไปเขาบอกว่าคือมันมีการประชุมคณะกรรมาธิการประจำปี ซึ่งมีพวกภาคแรงงานไตรภาคีอะไรเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วก็เขาก็เสนอให้กับสภาการบริหารเพื่ออนุมัติในขั้นตอนถัดไปนะครับทีนี้ก็บอกว่าการหารือพูดคุยในเรื่องนี้เนี่ยครับเขาก็ห่วงเหมือนกันว่าบังเอิญมายื่นการขอปรับค่าแรงทั้งรายชั่วโมงแล้วก็รายเดือนให้กับแรงงานขั้นต่ำเนี่ยในช่วงที่เกิดวิกฤตของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนี่นะครับซึ่งขณะเดียวกันเขาก็มองว่าเอ๊ะถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่คือไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นด้วยนะฮะฝ่ายไม่เห็นด้วยเขาบอกเอาไตรมาสไตรมาสสามกับสี่ซึ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้มันเหลือประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่าเศรษฐกิจไต้หวันนั้นจะไปทิศทางไหน นะฮะเพราะฉะนั้นการปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลในแง่ของงบประมาณของภาครัฐด้วยหรือไม่นะครับทีนี้ประธานสหภาพแรงงานในไต้หวันเขาก็บอกว่า คือเสนอให้มีการขึ้นค่าแรงต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน นะฮะแต่ในที่สุดแล้วนะครับเขาเจรจากัน ปรากฏว่าได้ด้วยแต่ได้ไม่เต็ม สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ให้จ่ายให้จ่ายแค่ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ไต้หวัน หรือมาจบกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับคือตรงนี้เนี่ยนะฮะจบกันที่ตัวเลขนี้นะแม้ว่าจะไม่ขึ้นค่าแรงตามที่ตั้งเป้าไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะขึ้นในปีต่อไปได้โอ้ นะครับโอ้แสดงว่ารัฐบาลใจป้ำจริงๆนะฮะและทีนี้ผู้แทนหมายถึงว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็จะไปถามทางด้านเอกชนทันทีครับว่าไอ้การปรับขึ้นค่าแรงทั้งรายชั่วโมงกับรายเดือนของรัฐบาลไต้หวันให้กับผู้ใช้แรงงานขั้นต่ำ อย่างน้อยถ้าเป็นสัดส่วนคือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเอกชนก็แน่นอนนะครับเขาก็จะต้องมองว่าโอ้โหนี่ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นทั้งทั้งที่สภาวะเศรษฐกิจของโควิดกำลังกระแทกหนักอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าบริษัทในไต้หวันประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งเล็กและกลางนะฮะการขึ้นค่าแรงแบบนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลให้นะฮะ การปิดตัวของธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งไต้หวันเป็นโมเดลแบบนั้นจริงๆเขาเกิดขึ้นมาจากการเป็นฐานการผลิตแบบ supply chain ห้องแถวต่างๆถ้าใครเคยไปไต้หวันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไทเปหรือเมืองเกาสงเนี่ยนะฮะผมก็เคยมีโอกาสไปครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับคือมันเป็นภาพที่ชัดเลย ภาพที่ชัดยังไงฮะคล้ายๆกับเซียงกง คือห้องแถวของเขาตั้งแต่หัวจนจุดสุดซอยเนี่ยครับจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันไม่มีซ้ำกันแต่ทั้งหมดนี้เกี่ยวเนื่องกับการผลิต นำไปสู่ Product ตัวสุดท้าย อย่างนี้เลยครับนะฮะ จากการสำรวจตรงนี้ก็พบว่า สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นมากกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน ส่วน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากให้ปรับขึ้นประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ส่วนอีก สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ว่าน่าจะเป็น สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับทีนี้พอเข้าไปทำสำรวจในในแง่รายชั่วโมงเนี่ยเขาก็พบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคนปรับขึ้นส่วน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าน่าจะขึ้นน้อยกว่านี้โอ้โห ครับฮะดูแล้วเนี่ยนะครับการตัดสินใจที่จะขึ้นค่าแรงให้กับบรรดาผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะเป็นค่าแรงขั้นต่ำในไต้หวันตอนนี้ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากทางภาคการเมืองแล้วก็ภาครัฐก็ชัดเจนแต่ว่าในแง่ของทางภาคเอกชนก็ดูว่าไม่ได้ต้านซะทีเดียวเขาก็ยังมั่นใจอยู่เลยครับว่าคุณขึ้นได้นะครับตราบใดก็ตามที่เขายังมั่นใจว่ายังพอทำมาหากินแล้วก็สถานการณ์ของโควิดเนี่ยไม่ได้ส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องของภาพรวมในการที่ธุรกิจจะไปต่อไม่ได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ตัดสินใจทำเรื่องของการขึ้นค่าจ้างแรงงานขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ